มันม่วงจ้ามันม่วง สวัสดีเพื่อนๆวันฝนตกลิ้นจ้า อีตาอียายกำลังขุดมันจ้ะ มันม่วง มื้อนี้เฮาขุดมันม่วงกันค่ะ ฝนตกลินลินพุ่นนะงามงาม มันม่วงสวยๆเฮาสิเอาไปขายตลาด เป่งจานจ้าอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย ผู้ใดว่างกะ แวะไปอุดหนุนกันได้เด้อจ้าพุ่น มื้อนี้เฮาสิขุดสองร่องค่ะ ขุดสองร่อง ซอยกันขุดค่ะ ข่อยบ่ได้ขุด <laughs> พุ่นสามีข่อยขุดยึงยังยึงยังอยู่พุ่นสะอ่อนแฮงมันม่วงพุ่นนะเป็นพวงเป็นเงาสะอ่อนสะอ่อนสีก็งามงามแหมค่ะ พุ่นนะ ขี้ดินเฮาก็เป็นขี้ดินซุ่มๆซะล่ะ เปียกติดบักจกกลยากอยู่จ้ากลยากอยู่ ฟ้ากะฮ้อง <laughs> ฝนก็ตกลิ้น <laughs> มาเด้อจ้ามาเด้อมาซอยแน่หุ่น อิยายก็แข็งแรงอีตาก็แข็งแรงจ้าหุ่นขุดกันยึงยังยึงยังเลย ขี้ดินก็มันฝนตกค่ะฝนตกฝนตกลิ้นเนาะขี้ดินมันเลยติดบักจก เฮาเพิ่งจะมาขุดค่ะเพิ่งจะเริ่มต้น เพราะว่าบางยานี่ไปแล่นหยอดน้ำกรดมา ไปแล่นหยอดน้ำกรดหาตามาค่ะ ก็มีเน่าแน่ค่ะ เพราะว่าดินมันฝนตกดุ ฝนตกดุจ้านี่ นี่มันของเรา พุ่นเป็นกองเป็นกองอยู่จ้าจากน้อยอีตาสิเอารถอีแตกแลนมา
อันบ่ลงโป๊ะแต่ว่าบางต้นก็
<laughs> มาเด้อค่ะ อีตาคุยโทรศัพท์
ได้ยินบ่เท่านี่
ฝนตกลิ้นค่ะ ฟ้ากะฮ้อง
ได้ยินอยู่มายอดแม่พง มายอดแม่มันบ่ทันได้ลงโป๊ะดอกลังต้นน่ะลังลงก็ส่วนน้อย
สะออนพุ่นน่ะ
มายอดรถเดี๋ยวนี้
อันนี้เงาเดียวเด้อค่ะ เงาเดียวเนี่ย
ได้ยินบ่มึงได้ยินบ่นี่
<laughs> เห็นนะ ฟ้าฮ้อง <laughs> ฟ้าฮ้อง
ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ มาเอา
เพิ่นเอิ้นกันมาหยอดน้ำกรดจ้ะ ฝนมันตกเนาะ แต่ว่า
ยัง ฮะ
ฝนน่ะยังบ่ทันได้ย่อยลงโปอยู่ค่ะ
ยัง
พากันไปหยอดน้ำกรดมาแล้วจังมาขุดค่ะนี่ มัน
ห่วยมาที่แม่มาที่แม่
ตกข่อยหยอดแล้วแล้วข่อยหยอดแล้วแต่มื้อเช้าแล้วค่ะ
กูมาคนมันอยู่พี่
ฝนบ่ห้ำบ่ได้กินข่อยดอกมื้อนี่
มายอดรถพอได้อยู่พอได้อยู่ลังต้นก็ลงลังต้นก็บ่ทันลงดอกบ่ทันลงหรอกส่วนหลาย
หกแน่จักหน่อยค่ะร่องนี่มันหกแน่จักหน่อย เอาเบิ่งย้ายขุด พูดนะ ต้านเอาต้านเอาอู้ สะอ่อนพูดนะ หัวมันหรือหัวอะไรทำไมใหญ่จัง พูดนะ หัวบักใหญ่ มาเด้อจ้ามาเด้อ ผู้ใดบ่ได้มาขุดซอยกะไว้ถ้าอุดหนุนได้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมารับชม